สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับเอริก เทน ฮาก กุนซือแมนยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยว่าการ drop คริสเตียโน โรนัลโดในช่วงที่ผ่านมาเป็นการแสดงให้เห็นว่าการซ้อมช่วงปรีซีซั่นมีความสำคัญมากแค่ไหนและเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคริสเตียโน โรนัลโดอย่างเต็มที่โดยโรนัลโดมีช่วงเวลาที่เลวร้ายกับทีมในช่วงซีซั่นนี้หลังจากที่เขาลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นจากสิบเกมในทุกรายการที่เขาลงสนามโดยเกมที่แมนยูไนเต็ดแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ประตูต่อสี่จนทำให้มีข่าวลือว่าเกิดความบาดหมางระหว่างเอริค เทน ฮากโดยเอริค เทน ฮากเผยถึงเรื่องการจับโรนัลโดนั่งสำรองว่าในช่วงเริ่มฤดูกาลมันเป็นเรื่องของการขาดความฟิตที่ดีและนี่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าทุกคนจะพลาดช่วงปรีซีซั่นไม่ได้โรนัลโดเข้ามารวมตัวกับทีมช้ากว่าคนอื่นในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเอริค เทน ฮากพร้อมสนับสนุนโรนัลโดอย่างเต็มที่และบอกด้วยว่าโรนัลโดตอนนี้มีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นแล้วผมอยากให้ความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่เราได้ตั้งข้อกำหนดจากสิ่งที่เราต้องการจากนักเตะเอาไว้ชัดเจนแล้วเรามีมาตรฐานว่าเราต้องการอะไรบ้างในแต่ละตำแหน่งผมอยากให้เขาโชว์ฟอร์มเก่งของเขาออกมาให้ได้ตอนนี้เขามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นแล้วและผมก็พอใจกับเรื่องนั้นมากๆเอริค เทน ฮากได้กล่าวถึงคริสเตียโนเอาไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย